สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 108thailand.com วันนี้อยู่ใน หมวด พระเครื่อง108วัดไทยในตำนานนะครับส่วนในมือผมนี่ก็คือ หลวงพ่อโสธรครับ นี่ครับ วัดโสธร วรารามวรวิหาร8 ริ้วนะครับ นี่ ส่วนที่ผมจะมาเล่าก็คือ องค์นี้มีเป็นพระบูชาที่มีความพิเศษนะครับหน้าตัก 4.5 นิ้ว ทำจากเรซินครับแต่ความพิเศษขององค์หลวงพ่อก็คือ ในนี้ผสมจีวรที่ห่มองค์หลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรนะครับ นี่ฮะจะให้ดูรายละเอียด ก็เป็นเบ้าหล่อ มาเป็นเรซินให้ดูรายละเอียดนะครับ ซึ่งผมก็บูชาขึ้นบ้านเรียบร้อยแล้ว เป็นเรซินที่ มี วัสดุมวลสารพิเศษก็คือ จีวรขององค์หลวงพ่อโสธร ที่ผลัดออกมาแล้วก็เลยเอามาผสมลงไปใน องค์พระนั่นเองครับ นี่ก็เป็นใต้ฐานนะครับ เป็นกำมะหยี่บุไว้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อโสธร ก็ยังมีอีกรุ่นนะครับที่เป็นสายสิญจน์ที่ใช้ในการประกอบพิธีที่พระอุโบสถ วัดโสธร วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ผมจะส่องไฟให้ดูรายละเอียดเพราะหลายคนก็คงอยากเห็นรายละเอียด นี่ครับ จะเห็นว่ามี จีวรผสมอยู่ด้านในอยู่แล้ว ก็เป็น เรื่องที่เข้าใจกันได้หรือแม้กระทั่งสายสิญจน์ก็เหมือนกันนะครับ เลยเป็นความพิเศษ ซึ่งผม ชอบมาก ตรงนี้ก็เป็นตาของวัดหลวงพ่อโสธรครับอยู่ใต้ฐาน ด้านในนี้ ปิดไป มีเสียง มีที่ว่างอยู่นะผมก็ไม่รู้ข้างในเป็นอะไรไม่แกะหรอก พยายามเอาไฟส่องเอา เนี่ยมองเราจะเห็นเป็นริ้วๆเลยก็คือจีวร คือในเรื่อง จีวรที่ห่มองค์พระตามวัดใหญ่ๆที่มาเป็น เครื่องบูชาเป็นวัตถุมงคลที่ระลึกนะก็จะมีวัดที่ผมเจออยู่ก็จะมี วัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตซัมปอคงนะครับก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไปทำบุญ ที่วัดพนัญเชิงใช่ไหมครับ แล้ว ระหว่างที่เราทำบุญนี่ให้ดูอีกทีกล่องมาแบบนี้นะครับ แล้วในระหว่างที่เราไปทำบุญเนี่ย ก็จะ มีจีวรที่ใช้ ห่มองค์หลวงพ่อโต องค์พระองค์ใหญ่ที่อยู่ในพระวิหารนะครับ แล้วก็จะมีเป็น จีวร เป็นชิ้นๆที่ทางวัดจัดเอาไว้ให้เราเอาติด กลับมาบูชามาเป็นที่ระลึกได้และทุกครั้งที่ผมไปผมก็จะเอาตรงนั้นมัดใส่พวงกุญแจรถแล้วก็มาผูกติดข้างกระเป๋าอะไรแบบนี้ตลอด คนไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับว่าเขาทำไว้แจก แต่อันนี้จะเป็น จีวรที่ห่มองค์หลวงพ่อโสธร ในตัวพระอุโบสถหลักๆเลย แล้วก็จะมีการเปลี่ยนพอเปลี่ยนมาตรงนั้นแหละอันเก่าแล้วก็เอามาเป็นมวลสารผสมอยู่ในนี้ครับ ดังนั้นพอเราเอามาบูชาไว้ที่บ้าน ก็เป็น วัตถุมงคล ที่ ควรค่าแก่ตามการตามหานะครับเอามาตั้งเอาไว้ ก็รู้สึกดีนะครับเป็นของขวัญที่ระลึกที่เอาออกมา ผสมกับเรซินและทำเป็นองค์หลวงพ่อไว้แบบนี้ และนี่ก็คือครับองค์หลวงพ่อโสธรที่ ผสม กับ จีวรที่ห่มองค์หลวงพ่อเองนะพระอุโบสถวัดโสธร แปดริ้ว สวัสดีครับแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อ